กับความเป็นจริงนะครับยังไม่ออกมายังจะติดอยู่อีกยาวผู้เสียหายเขาไม่ยอมเขาค้านการประกันตัวอยู่สม่ำเสมอเลยนะฮะบอกได้เลยนะครับเอาแชร์ออกไปครับทุกคนแชร์ออกไปนะครับทุกคนแชร์ออกไปนะครับทุกคนเขาไม่ได้อยู่อย่างสุขสบายนะครับแม่โดนยังไงลูกก็โดนอย่างนั้นนะครับคอนเทนต์สร้างภาพอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะฮะ อย่าทำ อย่าทำครับทุกคนอย่าทำชีวิตมันต้องอยู่กับความเป็นจริง มันจะปลอมทุกอย่างไม่ได้นะมันปวดหัวนะพวกมึงมันจะปลอมทุกอย่างไม่ได้นะมันปวดหัวอันนี้แม่งก็จะต้องทำคอนเทนต์อันนี้ก็ต้องทำคอนเทนต์ขี้เยี่ยวก็ต้องทำคอนเทนต์มึงจะทำหาอะไรก็ต้องทำคอนเทนต์ไปหมดนั่งขี้มึงก็ทำคอนเทนต์เยี่ยวมึงก็ทำคอนเทนต์มึงแม่งทำคอนเทนต์ไปหมดเลยชีวิตมันก็จะปลอมเข้าใจไหม ชีวิตมันจะปลอม เวลาจะรวยให้รวยแบบเงียบๆแต่พวกมึงอ่ะเงียบแล้วแต่เสือกไม่รวย เราไม่เงียบกันมาโดยตลอดเราเงียบมาโดยตลอดเราไม่เคยอวดเลยเพราะว่ากูไม่มีให้อวดเราเงียบกันมาโดยตลอดเลยนะฮะเงียบแม่งเงียบตลอดเงียบมิดซีรีมิดซีรีมาตลอดนะครับเพราะว่าอะไรกูไม่มีให้อวดกูเลยมิดซีรี คันลิ้นแทนเลยนะฮะคันลิ้นแทน คันลิ้นแทน เรามันอยู่แบบ พอเพียงเรามันอยู่แบบ เราไม่มีอะไรให้อวดอ่ะทุกคน ฉันสิฮักหนองคายหลายกว่าเก่ากระยอนเค้นโดนี่แหละจ้าฉันเป็นคนหนองคายจ้าพ่อแม่พี่น้องนะครับคนอีสานผู้ใดเป็นคนอีสานครับผู้ใดเป็นคนอีสานระวังขาดใจด้วยกระดกดินยาวเกินข่อยนะเป็นคนที่แบบว่าหายใจทั้งหูจมูกบ่พ่อในข่อยว่าข่อยหายใจทั้งผิวหนังนำมันบ่เมื่อยนะมันเวลามันเว้านี่มันไปเรื่อยๆเลยอีหลีหรอกระดอกกระเดียมันไปเรื่อยๆเลยนะครับมันไปเรื่อยๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องมันไปคักไปแน่เลยอยากให้ซุมเจ้าถามอะไรที่เกี่ยวข้องกับปัญหาชีวิตมาเหมือนคนตื่นทำหน่อยฉันอยากจะตอบแบบคนตื่นทำอยากจะฝึกสมองตัวเองเหมือนกันถามมาหน่อยสิถามมาหน่อยสินะฮะมักหลายหนองคายคือการพลพิสัย FC จ้าสร้างวาจ้าคุณออยจ้านะครับมันยังมีข้อมูลอีกนะฮะทุกคนครับยังมีข้อมูลอีกนะฮะไม่ต้องกลัวครับข้อมูลของคดีนี้เยอะแยะมากมายเยอะแยะมากมายนะครับบอกได้เลยนะครับว่า ในผู้เสียหายฉันไม่อยากจะเชื่อเลย มีประมาณว่า คนแบบตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งโตด้วยอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าซื้อนางยายคนเนี้ย ซื้อทองยายคนเนี้ย แจ้งความเท็จมีโทษอะไรบ้างหาใน Google จ้านะครับหาใน Google จ้ากูก็ตอบไม่ได้กูไม่ใช่ทนายนะครับมึงจะแจ้งความเท็จหรืออะไรยังไงเนี่ยนะฮะมึงก็ต้องหา Google บ้างมึงอยู่ตับมือถือมึง F ของอย่างเดียวเลยมึงโดนเขาหลอกอย่างเดียวเลยนะฮะใช้มือถือเนี่ยกรุณา search Google เอาความรู้ท่วมหัวให้กับตัวเองบ้างไม่ใช่ว่าเอามือถือเนี่ย F อย่างเดียวซื้อของอย่างเดียวแล้วก็เป็นผู้เสียหายเข้าใจไหมมึงถามแบบนี้เนี่ยนะฮะมึงถามมาเนี่ยกูไม่ใช่ทนายกูไม่รู้หรอกนะครับมึงไป search Google ได้เลยแจ้งความเท็จเจออะไรมึงถามกูทำไมเข้าใจไหมใช้มือถือมันเป็นประโยชน์รู้จักคำว่า Google ไหม Google มันหาได้ทุกอย่างฉลาดกว่าเคนโดเยอะมึงถามกูทำไมนะฮะใช้มือถือเนี่ย F อย่างเดียวซื้อของอย่างเดียวโดนหลอกอย่างเดียวไม่ไหวโอเค ฉันเปิดประเด็นให้เธอด่า <laughs> ของกลางที่เอาไปฝากพ่อแม่พี่น้องนะฮะคนตื่นเน็ต โดนอีกแล้ว หายใจบ้างจ้าใจเย็นๆจ้า เวลามันมาเนี่ยมันมาเป็นพวดเลยนะฮะมันมาเป็นพวดเลยถามมาอีกสิถามมาอีกสิฉันจะตอบให้นะครับถามมาอีกสิตอนนี้กำลังนั่งดูชื่อผู้เสียหายอยู่นะครับซึ่งทำไว้ดีมากๆเลยถ้าตำรวจทำสำนวนไม่ทันนะฉันจะเอาเรื่องจริงๆฉันจะไม่ยอมจริงๆฉันจะไม่ยอมจริงๆนะฮะ เนี่ยมันทำเนี่ยไม่กี่วันมันก็เสร็จได้แล้วตำรวจไซเบอร์เขายังทำวันเดียวเสร็จเลยตั้ง200คนถ้าปคบทำไม่เสร็จเนี่ยขออนุญาตนะฮะฉันขอตามผมขอตามผมขอตามผมขอตามตามแบบสุดๆอะ เพราะว่ามันผิดวิสัยอะมันจะแบบทำไม่ทันได้ยังไงอะนะฮะมันจะไม่ทำไม่ทันได้ยังไงจะปล่อยมันออกมาได้ยังไงไม่ต้องปล่อยออกมาแล้วให้มันอยู่แบบทอมโชกุนให้มันอยู่กับเหมือนแม่มณีสงสัยเข้าไปเนี่ยนะฮะแม่มณีคงต้อนรับแล้วนะฮะคงจะเป็นแบบว่ารุ่นพี่รุ่นน้องกันไปแล้วนะฮะอาจจะเข้าไปเจอแม่มณีแล้วแม่มณีคงจะบอกว่าเธอทำเหมือนฉันทำไมล่ะเธอไม่รู้หรือว่าฉันก็ติดยาวเธอก็จะต้องเหมือนฉันเนี่ยนะฮะคงไป กันอับอยู่เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันแล้วกันนะก็ welcome welcome to my world ก็แล้วกันจ้า มันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่ามันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า อย่ายอมนะครับเพื่อ ประชาชนนะฮะไม่ยอมอยู่แล้วถ้าทุกคน support นะครับถ้าทุกคนยัง support และติดตามเคนโดอยู่นะฮะถ้าทุกคน support และติดตามเคนโดอยู่ผมจะไม่หยุดนะครับ คดีจะติดนานไหมผู้เสียหายเขาแข็งแรงนะครับก็คูณกรรมไปเลยผมว่าก็ติดชั่วชีวิตสูงสุด20ปีถ้าเราตามเรื่องนะเราต้องตามนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าฉันไม่ตามเรื่องนี้ถ้ามันออกมาเนี่ยมันแดกหัวกูแน่ๆ เพราะกูเล่นไว้เยอะนะครับถ้าออกมาเนี่ยมันแดกหัวกูแน่ๆนะฮะบอกเลยนะครับแต่ก็สู้นะฮะตอนนี้ตั้งทีมทนายไว้แล้ว200คน ตั้งทีมทนายไว้แล้ว200คนนะฮะเตรียมสู้เหมือนกันนะครับถ้าออกมาแล้วแบบว่าเฮ้ยมึงเคนโดมึงเยอะมึงแบบพาผู้เสียหายนู่นนี่กูเล่นมึงหน่อยละกันส่วนมากก็คือแบบหมิ่นประมาทอะไรเงี้ยมึงก็มาเถอะกูมีทนาย200คน กูมีทนาย200คนกูไม่กลัวนะฮะผู้เสียหายต้องแข็งแรงใช่ครับถ้าเจอทนายพัฒน์ด่าแรงกว่านี้ อีกนะฮะมุดดินหนีไปเลยเด้อนะฮะ ป้าทนาย200คนกูมีทนาย200คนทำไมอ่ะนะเขามีได้กูก็มีได้ทำไมอ่ะกูมีทนาย200คนน่ะคอยดูอยู่กูจะไปกลัวอะไรนะฮะกูทำเพื่อประชาชนนะฮะศาลท่านก็ต้องเห็นว่าฉันทำเพื่อประชาชนศาลท่านนะฮะให้ความยุติธรรมอยู่แล้วฉันออกมาเมื่อยมันเหนื่อยแบบนี้ทุกวันมาไลฟ์ทุกวันลงพื้นที่หาข้อมูลนะฮะรวบรวมผู้เสียหายพาไปปคบพาไปไซเบอร์เนี่ยนะฮะศาลท่านเห็นอยู่แล้วว่าฉันทำงานเพื่อประชาชนยังไงอ่ะฉันเนี่ยถ้ามันระบบกล่าวหามันฟ้องมากูก็ฟ้องกลับฟ้องมาฟ้องกลับไม่โกงนะฮะหรือว่าฟ้องมากูก็ต่อสู้ได้กูเคยขึ้นศาลแล้วนะครับทุกคนตอนแรกอ่ะ ตื่นเต้นเหมือนกันอยากรู้บรรยากาศการขึ้นศาลไหม จะเล่าให้ฟังนะฮะอย่าให้มันออกนะครับสุดยอดเลยอ้ายอย่าให้มันออกนะครับ ชอบแบบชัดเจนใครเคยขึ้นศาลแล้วยกมือ ใครเคยขึ้นศาลแล้วกดหนึ่ง ใครเคยขึ้นศาลแล้วกดหนึ่งใครเคยขึ้นศาลแล้วกดหนึ่งไม่มีเลยกูนี่กดหนึ่งรัวๆเลยเพราะว่ากูทำคดีเกี่ยวกับพวกนี้กูจะเจอหมิ่นประมาทตลอด กูจะเจออย่างนี้ตลอด เราในศาลยุติธรรมเสมอนะครับไม่ต้องกลัวการฟ้องร้องถ้าเกิดว่าเราถูกต้องแม่งสู้ได้ทุกประตูฉันเนี่ยไปยืนเนี่ยนะฮะฉันไปยืนแล้วศาลท่านถามแล้วเชื่อไหมว่าฉันใช้น้ำเสียงแบบนี้ ศาลที่เคารพครับผมขอชี้แจงในประเด็นนี้นะครับศาลครับประเด็นนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมเลยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับศาลท่านที่เคารพครับศาลต้องให้ความยุติธรรมกับผมนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาเนี่ยนะฮะมีการแบบฟ้องผมมาเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับท่านมันไม่ถูกต้องยังไงก็เรียงลำดับ1 2 3 4 5ใช้เสียงแบบนี้ไม่ต้องใช้ไมค์ ไม่ต้องใช้ไมค์เลยกูขึ้นศาลกูไม่ได้ใช้ไมค์เลย ใช้เสียงตัวเองแบบนี้แหละ ศาลหูแตก ศาลหูแตกนะฮะ บรรยากาศมันมีมนต์ขลังและท่าน พูดเมตตามากค่ะคุณวีนาบอกนี่พูดเมตตาเหรอนี่ฉันพูดเมตตาเหรอ ฉันด่าแบบสุดๆเลย ฉันขึ้นศาลเนี่ยฉันมันมากเลยเหมือนโต้คารมมัธยมศึกษาเลยไม่กลัวนะฮะถ้าเกิดว่าไม่ได้ผิดนะครับขึ้นศาลไม่ต้องกลัวเลยปะชะดะปะชะดะเนี่ยใช้เสียงแบบเนี้ย ใช้เสียงแบบนี้นะ มีการสาบานด้วยนะฉันก็สาบานแบบเสียงดังๆอย่างนี้เลยนะครับสาบานเสียงดังๆอย่างนี้เลยข้าพเจ้านายเกรียงไกรมาศพจนาสุนทร ขอสาบานว่าสิ่งที่พระเจ้านั้นพูดเป็นความจริงทุกประการถ้าเกิดไม่ใช่ความจริงขอให้ข้าพเจ้ามีอันชิบหายคือใช้เสียงแบบนี้เลยเสียงดังไปถึงห้องอีกห้องหนึ่งอ่ะ เสียงพูดดังไปถึงอีกห้องหนึ่งอ่ะ คิดดูดิ ไม่ได้กลัวนะไม่ได้กลัวนะ ไม่ได้กลัวนะถ้าเกิดเราไม่ได้ทำผิดนะครับ ไม่ได้ทำผิดศาลท่านเมตตาแน่นอนเราไม่ได้ทำผิดเราช่วยเหลือประชาชนอยู่คือมีหลายคนอ่ะมาเตือนฉันน่ะมาเตือนฉันเนี่ยฉันก็อยากจะดีดแต้หูกลับนะมึงมาเตือนกูทำไมมึงจะทำให้กูจิตตกเหรอว่าเคนโดมึงออกตัวทำไมมึงไม่กลัวเขาฟ้องมึงเหรอมึงไม่กลัวอย่างนั้นเหรอมึงไม่กลัวแบบมีหนอนเยอะเหรอมึงไม่กลัวเหนื่อยเหรอนู่นนี่นั่นนู่นถ้ากูกลัวเหนื่อยนะกูไม่ทำหรอก กูไม่ทำตั้งแต่ต้นถ้าจะทำแล้วเคนโดต้องทำสุด Forex 3D ทำจนสุดแล้วเมจิสกินทำจนสุดแล้วแม่มณีทำจนสุดแล้วแล้วทำไมกรณีนี้กูจะทำสุดไม่ได้ ทำไมอยากพูดได้แบบนี้เสียงดังชัดเจนเอาพูดค่อยมากเราพูดค่อยมากๆพี่โดเก่งมากครับขอบคุณมากครับคิดถึงเสมอคิดถึงครับนะฮะคุณปอนปอนใช่ไหม ใครกล้าฟ้องพี่เคนโดมี มันก็มีแล้วดูปากอย่างกูสิสมองอย่างกูนี่กูจะกลัวอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันเป็นคนดีต่อสังคมฉันทำทุกวันนี้เพราะว่าแม่ฉันสอนมาให้ช่วยเหลือสังคมฉันก็ทำตามแม่แม่พาทำเข้าใจไหมแล้วถ้ามันไปกระทบกระทั่งใครใครรู้สึกว่าฉันหมิ่นประมาทก็ฟ้องมาก็ฟ้องมากันละกันเราก็ดูแลกันเราก็ดูแลกันไม่ได้กลัวทำเพื่อประชาชนก็คือทำเพื่อประชาชนนะครับ พรุ่งนี้ก็ทำเพื่อประชาชนเหมือนกันไปก็ต้องตื่นแต่เช้าหิวข้าวก็หิวข้าวปวดขี้ก็ปวดขี้ แม่งตอนเช้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทรมานมากเลยนะฮะ ยืนให้สัมภาษณ์กับนักข่าวกูก็ขมิบดากไปขมิบดากไปปวดขี้ขี้จะแตกเพราะว่าอะไรตอนเช้ามันเวลาที่ต้องแบบเข้าห้องส้วมใช่ไหมแล้วเขานัดกัน9 โมงอ่ะแล้วกูต้องไปนั่งแบบไปแบบให้สัมภาษณ์นักข่าวในวันเวลาที่มันเป็นช่วงเวลาที่กูต้องเข้าห้องน้ำอ่ะเข้าใจไหมก็หนีบอ่ะหนีบแบบหนีบแล้วหนีบอีกนะฮะก็ต้องให้สัมภาษณ์เสียงดังๆฟังชัดแบบนี้แต่จริงๆแล้วในใจกูปวดขี้มาก ไม่ไหวเลยนะฮะตอนเช้าเนี่ยปกติไม่ชินกับเช้าเลยชินกับบ่ายมากกว่าเพราะว่ามันขี้อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วไปตอนเช้าเนี่ยพรุ่งนี้อีกกูต้องมานั่งแบบ กั้นขี้ต่อหน้าสื่อมวลชนอีกอ่ะ กูต้องตลอดเลยอ่ะต้องมานั่งยิ้มแบบยิ้มต่อหน้าสื่อมวลชนนะที่ท้องมันอืดหลืดอัดลาดท้องมันมวนตุบตับตุบตับนะฮะมันเหมือนแบบมันหน่วงหน่วงมันหน่วงหน่วงในปลายทวารอ่ะมันหน่วงหน่วงอ่ะแล้วก็แบบจะต้องมานั่งพูดอย่างเงี้ยชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เข้าใจอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นทั้งที่กูปวดขี้มา เนี่ยมันคือความอดทน มันไม่ใช่แค่ความอดทนแบบอดทนด้วย ใจนะ ปวดขี้ปวดตดด้วย ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้อีกนะครับทุกคนฉันเนี่ยจะต้องแก้ปัญหาด้วยการแบบตื่นเช้ามากินน้ำ 2-3 ขวดเลยมันช่วยดันมันออกมาให้มันออกแต่มันก็เสือกไม่หมด มันก็เสือกไม่หมดอีกนะฮะมันก็ต้องไปปวดต่อหน้าพี่น้องประชาชนไปปวดต่อหน้านะฮะสื่อมวลชนโอ้โหเคนโดแม่งแต่ละวี่แต่ละวันแต่ละ day ใส่แพมเพิร์สเลยกูอยากจะใส่แพมเพิร์สเหมือนกันนะฮะเวลาสัมภาษณ์เห็นพี่ขนลุกใช่กูปวดขี้ ฮะนักข่าวก็ปวดเหมือนกัน <laughs> นักข่าวก็ไปช้าคุณเคนโดผ่าตัดริดสีดวงไหมเคยผ่ามาแล้วจะให้ฉันเล่าปะล่ะ เคยผ่าน้องลิซซี่มาแล้วนะครับทุกคนเคยผ่าน้องลิซซี่มาแล้วเจ็บปวดรวดร้าวมากเจ็บปวดรวดร้าวมากทุกคนจะเอาข่าวหรือเอาเรื่องลิซซี่ก่อนอ่ะให้โหวตนะครับว่าอยากฟังเรื่องริดสีดวงหรืออยากฟังข่าว ให้โหวตมาเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนั้นนะครับเพราะว่าข่าวก็ยังมีอยู่นะฮะข่าวก็ยังมีอยู่เดี๋ยวเรื่องหมอดงหมอดวงก็ต้องคุยกันอยู่เอาข่าวหรือริดสีดวงโหวตหน่อยเอาข่าวหรือริดสีดวง เอาข่าวหรือริดสีดวงอ่ะข่าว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 โอเคโอเคข่าวข่าวบางคนบอกฤทธิ์ก่อนนะฮะข่าวข่าวข่าวโอเคให้มันรู้ความหน่อยพวกมึงไม่ใช่อยากจะรู้เรื่องดากเรื่องริดสีดวงกูมากกว่าข่าว อยากจะรู้เรื่องข่าวก็จะได้เล่าเรื่องข่าวนะฮะทุกคนไม่ใช่แบบจะเอาแต่ริดสีดวงอะไรนักหนา <laughs> อยากจะมารู้เรื่องอะไรก้นๆของฉันให้มันเป็นเรื่องลับๆก่อนหน่อยได้ไหมให้มันเป็นเรื่องลับๆหน่อยได้ไหมทุกคนอ่ะเล่ากันวนกันไปอีกรอบหนึ่งกันละกันนะครับพี่น้องประชาชนครับว่า เราพรุ่งนี้ที่เคนโดต้องถามนะฮะที่เคนโดต้องถามให้ทุกคนช่วยกันตอบนะครับว่าเขาจะตอบได้ไหมเจ้าหน้าที่ปคบไม่รู้เป็นใครนะครับเกี่ยวกับจีนเทาไหม ถ้าผมถามแบบนี้คุณคิดว่าเขาจะตอบได้ไหม เกี่ยวกับจีนเทาไหม เส้นทางการเงินเกี่ยวกับจีนเทาไหมรวยแม่งขนาดนี้เกี่ยวกับจีนเทาไหมคุณคิดว่าเขาจะตอบว่าอะไร คุณว่าเขาจะตอบว่าอะไร ถ้าผมถามเลยเกี่ยวกับจีนเทาไหม บ่ตอบตอบไม่ได้ไม่ได้ชัวร์กึกกึกกักกัก พวกมึงคอยดูไลฟ์สดพรุ่งนี้ในช่องนี้ตอนประมาณ10 โมงนะฮะมาดูว่าเจ้าหน้าที่จะตอบได้ไหมหรือปากกึกหรือไม่ตอบหรือจะเลี่ยงตอบยังไงเพราะฉันจะถามให้ตรงประเด็นของไปไหนของไปไหนตอบได้ไหมท่านของไปไหนพี่น้องประชาชนสงสัยกันหมดเลยแล้วก็ผมจะเปิดคลิปให้ท่านดูผมจะเปิดให้ดูต่อหน้าพี่น้องประชาชนเลยถ้าท่านบอกว่ากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ท่านครับไม่ต้องรวบรวมฉันรวบรวมให้แล้วท่านท่านไม่ต้องรวบรวมท่านไม่ต้องไปเสียเวลาอะไรใดๆทั้งนั้นเลยท่านดูคลิปนี้ท่านดูคลิปนี้ท่านไม่ต้องไปรวบรวมหลักฐานอะไรใดๆเลยเดี๋ยวฉันจะให้ดูคลิปฉันรวบรวมมาให้หมดแล้ว นะฮะไม่ต้องไปแบบว่าเอ้ยอยู่ในการรวบรวมหลักฐานนู่นนี่นั่น
ล้านค่ะซื้อกระเป๋าได้5 ใบ
ฉันรวมให้หมดแล้ว
ก็คือกระเป๋า
กำลังตรวจสอบกำลังหาหลักฐานอยู่ในสำนวน
กว่าบาท600,000
เนี่ย
เข็มขัด ล้านสี่ เข็มขัดก็คือเป็นทองนะคะ
รวมให้หมดแล้วถ้าตำรวจตอบว่ากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่กำลังสืบอยู่ไม่ต้องสืบตำรวจรวมไว้ให้หมดแล้วเนี่ยรวมให้หมดแล้วเนี่ย
ในโฉนดที่ดินใบที่999แล้วนะคะ
โฉนดที่ดินใบที่999แล้วเขาเห็นกันทั่วเมืองแล้วตำรวจไม่เห็นหรือไงจะมาตอบว่าอยู่ในการสอบสวนอยู่กำลังสืบอยู่สืบอะไร ชาวเน็ตเขารู้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว เนี่ยกระเป๋าเนี่ยหายไปไหนเนี่ยจะมาสืบอะไร
9
เจ้าหน้าที่จะมาสืบอะไรจ้าสืบอะไรสาว
ไปแค่ละ
สิมาสืบไปหยัง
2 ล้าน
สืบไปหยังก่อน
นะคะอย่างใบ
เด็กป.1 เขาสืบให้เนี่ย
บาทนะคะ
ทุกคนสืบไปหมดแล้วเชื่อไหมว่า คนที่รวบรวมคลิปให้ฉันเนี่ย เป็นเด็กน้อย เป็นเด็กน้อยเด็กเล่นโซเชียลอ่ะ เด็กเล่นโซเชียลอ่ะ เป็นว่าเป็นเด็กประถมก็แล้วกัน เป็นเด็กประถม ที่เล่นโซเชียลบอกว่าเอ้ย ไปหาให้หน่อย ลูกไปหาให้หน่อยไปหาให้ลุงหน่อย เนี่ยเอาที่มันเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทั้งหมดที่มันอยู่ใน wallet อ่ะเอามารวมๆให้ลุงหน่อย เขาผ่านไปประมาณสัก3 ชั่วโมงมันกลับมาหลักฐานทุกอย่างครบเลยนี่คือผลงานของเด็กเด็กประมาณเด็กประถมอ่ะ เด็กประถมเป็นคนหาคลิปให้อ่ะ แล้วเจ้าหน้าที่อ่ะ นานไปไหมอ่ะเด็กประถมก็ทำงาน3 ชั่วโมงอ่ะ เจ้าหน้าที่จะนานไปไหมอ่ะ เด็กประถมทำงาน3 ชั่วโมงหาหลักฐานทั้งหมดเลยคลิปเกี่ยวกับทรัพย์สินน่ะมาให้ฉันได้อ่ะ ดูสิ ฟังข่าวรถช่อง8นะฮะ ก่อนข่าวหนึ่งเด้อโอเคช่อง8เล่นใช่ไหมเออช่อง8เออช่อง8เชียร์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 พุทธอภิวันเชียร์ลุยชนข่าวนะฮะข่าวทีวีไม่ออกนะฮะออกครับข่าวออกเรื่อยๆช่อง8เนี่ยช่อง8เนี่ยเอาออกเรื่อยๆวันนี้มีชั้นสัมภาษณ์ช่อง8ด้วยไปดูด้วยเผื่อจะมีชั้นในช่อง8นะฮะก็ดูคู่กันดูไลฟ์ด้วยแล้วก็ดูช่อง8ไปด้วยนะครับ ทุกคนครับ โคนันก็มาใช่ตำรวจต้องเล่น TikTok ค่ะจะเห็นรู้แยะเยอะแยะอะไรเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปเสนอนะฮะ ใครไม่รู้แหละปคบจะถามว่าท่านมี TikTok ไหม แล้วท่านบอกว่าไม่มี ท่านไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ ถ้าท่านไม่รู้จัก TikTok นะเพราะว่า TikTok มีอะไรให้ท่านได้ดูเยอะแยะมากมายท่านจะไม่เล่น TikTok ไม่ได้ฉันจะไป ของงบประมาณจากสตชเลยนะฮะเดี๋ยวไปขอเลยไปทำเรื่องของงบประมาณเลยว่าเดี๋ยวจะไปสอน TikTok ให้ตำรวจทุกคน ให้ได้รู้ว่า TikTok มันมีอะไร ถ้าบอกว่าตำรวจไม่เล่น TikTok นะเสียหมามากเลยเพราะว่าอะไรหลักฐานอะไรต่างๆมันอยู่ใน TikTok เดี๋ยวฉันจะไปของงบประมาณแล้วฉันจะจัดคอร์สให้ตำรวจทั้งประเทศดีไหมเดินสายบรรยายเรื่อง TikTok เนี่ยทำยังไงให้มีคนติดตามทำยังไงเนี่ยทำแล้วมีคนอยากติดตามทำยังไงเนี่ยนะฮะมันจะสามารถสืบเรื่องนู้นเรื่องนี้ใน TikTok ได้เอาไหมเอาไหมสอนมันทั้งกรมเลยสอนมันเลยตั้งแต่ นายพันนายพลเนี่ยสอนหมดเลยจะได้รู้จัก TikTok นะครับเด็กป.1 ยังหาหลักฐานได้เลยตำรวจเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนอยู่ในขั้นตอนการหามันสิขั้นตอนนี้หยังกันสาวมันสิขั้นตอนนี้หยังกันสาวเด็กป.1 ใส่เวลา3 ชั่วโมงมันสิขั้นตอนนี้หยังกันสาวขั้นตอนว่าได้เด้อสาวขั้นตอนว่าได้เด้อสาวเด้อนะครับสอน TikTok หน่อยนะฮะช่องนี้มีคนติดตาม2 ล้านนะจ๊ะไม่ใช่ขี้ๆตดๆนะจ๊ะช่องนี้มีคนติดตาม2 ล้านนะครับทุกคนด้วงสาคูยังรู้เลย มันง่ายมากนะสาวถูกต้องแต่ตำรวจไม่รู้จ้าไม่รู้จัก TikTok จ้านะฮะล่าสุดที่พี่ๆตำรวจเล่นคือเพิร์ดหรือเปล่าหรืออะไรยังไง นะฮะหรือแบบอะไรหรืออะไรยังไงคือแบบช่วยกรุณา in trend กับเขาหน่อย in trend มี